สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ ฉายเดียว ลองมาดูโคกใหม่นะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนี่ย มากับเจ้าโซดา <laughs> เออดีเหมือนกันเนาะเราเลี้ยงมาน้อยไว้นี่เราก็มีเพื่อนไปนะ แล้วเราไปนู่นนั่นเนี่ย อืมเราก็ไม่ต้องไป เดินคนเดียวเนาะ โอเคไปเจ้าโซดาเดินทางลูก โคกนี้นะค่อยยังไม่เคยมาหาสักทีนะคะ ตั้งแต่มาอยู่กกอก เป็นครั้งแรกมาลองดู เฮ้ย ไหน เม็ดแรกแหกมัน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 เด้อ อ่ะเม็ดเดียวเทสุดาเอ้ย เจอแล้วเล็กๆทุกคน โอ้โหโอ้โห โอ้ย แต่มันไม่เล็กเนาะ อ่ะดีกว่าไม่ได้ มันเพิ่งออกหรือเปล่าเนี่ย มันเล็กมาก นี่หมานเด้อหมานเด้อ หมานเด้อหมานเด้อ หาดูหาดู เออมันยังเล็กอยู่นะทุกคนนี่ กูโซดาหลงนะทุกคน โอ้นี่ทุกคน โอ้มันเล็กๆนะนี่ มันเล็กมากทุกคน วันนี้อัตตะหลิวเลยนะมาช้อนเอานะ เออคือน้อยแท้ ใช่ไหมทุกคนโอ้ ใช่ สองลูก น้ำเสาะมาทุกคน ใช่ไหม โอ้สี่ลูก สี่ลูกห้าลูกโอ้ ลูกเล็กมากทุกคน แล้วก็ไม่ออกเป็นหมู่ด้วยนะ แตกแล้ว อาจจะคนเหยียบ แสดงว่าโคกนี้มันเป็น เห็ดพัน พันน้อยเนาะ ไม่ใช่พันใหญ่นี่ทุกคน จะดอกเล็กมาก เอองุดลาย โอ้เขาเคลียร์หาแล้วเนี่ย นี่มาดู ลูกเล็กมากนี่ โอ้ยังอ่อนอยู่นะทุกคนแสดงว่าเพิ่งออกหรือเปล่า อ้าวหินเฉย นี่นี่เห็ด ปิดไว้ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ถ้าลูกใหญ่แบบนี้โอเคนี่ โอ้ มาดูสิ มีลูกเดียว ไม่ใช่ โอ้โหโอ้โหลูกใหญ่เลย โอ้ถ้าเจอแบบนี้ก็โอเคนะ เดี๋ยวนะ มาดูต่อ อ่ะอีกแล้ว อีกแล้ว นี่มันเห็ดอะไรทุกคน เห็ดไข่หรือยังไง ใช่เห็ดไข่ไหม เดี๋ยวไปให้พ่อเทนดู มันเห็ดอะไรทุกคน มันใช่ที่เห็ดกินได้ไหมเนี่ย โอ้ย แต่ไม่หอมนะ ว่าเห็ดไข่ก็ไม่หอมนะทุกคน นี่ ใช่ไหมเนี่ย ก็งงอยู่ แล้วว่าเห็ดยาง เห็ดยาง บีดูก็ไม่มียางนะทุกคนนะ อ่ะนี่เอาไปลองดู นี่ มันใช่ไหมทุกคน เออคือน้อยแท้ มันน้อยกระดอกกระเดียทุกคนเอ้ย มันลูกเล็กเนี่ย มันน่าจะลูกใหญ่ๆมันสองลูกนะเนาะ ทำมาก่อนเนี่ย เจอแล้วน้องลูก นี่มีแต่ลูกเล็กๆนะ มันไม่เจอลูกใหญ่สักที ใช่ไหมอันนี้ ลูกเล็กแท้ เจอแล้วแต่ลูกเล็กจังเลย มันเพิ่งออกนะนี่ทุกคน เล็กมาก เห็ดมันกำลังออกทุกคนนี่ เล็กมาก โอ้ กำลังออกทุกคนนี่ โอ้ โอ้นี่ กำลังแตกเลย นี่ แต่มัน ลูกเล็กนะ น่าจะเจอแบบรุ่นดอกใหญ่ๆให้เราหน่อย มันกำลังเกิดนะทุกคนนี่ นี่ทุกคนถ้าลูกมันโตมันจะเยอะมากเลยนะ นี่มันเล็กๆอยู่นี่ โอ้ นี่ แสดงว่ามันกำลังเกิดนะแถวนี้นะ นี่ ถ้าไม่โตเท่านี้ก็โอเคอยู่นี่ นี่ ถ้าไม่โตเท่านี้ มันจะโตกว่านี้หรือโตแค่นี้เนี่ย นี่ทุกคน มันก็ลองออกนะ เยอะเลยนี่ นี่มันเล็กอยู่นี่ นี่ทุกคน มันก็เจออยู่นะ แต่มันดอกไม่ใหญ่ นี่ทุกคนเจออีกแล้ว สุดาสุดา ไปไหนแล้ว ต้องเรียกบ่อยนะคะ กลัวมันหลงป่า อุ๊ยโอ้นี่ถ้าดอกใหญ่แบบนี้นะ สุดยอดเลย โอ้ เก็บแบบยาวๆกันเลยทุกคน เจออีกแล้วทุกคน อ่ะทีละดอกสองดอกก็เก็บไป เจอแล้วทุกคนนี่ โอ้ อันนี้ออกมาเลยนะนี่นี่ โอ้ย ผมไว้เล็กๆนี่ เห็ดไหม นี่ก็ก้อนหินทุกคน มาแล้วเจ้าเสดา นี่โอ้ จะได้ไม่ให้หมูอ้วนคั่วนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สงสัยเห็ดกำลังออกนะทุกคนเพราะว่าลูกมันเล็กมาก เดี๋ยวเรามาดูอีกทีเนาะ เหนื่อยไหมเจ้าโซดาฮะ เหนื่อยไหม